คุณเห็นขนนกสวยๆหล่นอยู่กลางป่า คุณก้มเก็บขึ้นมาด้วยความชื่นชม ใส่กระเป๋ากลับบ้าน ยินดีด้วยครับ คุณเพิ่งก้าวขาข้างหนึ่งเข้าไปในคุก เรียบร้อยแล้ว
ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมคะ แค่ขนนกที่ร่วงเองตามธรรมชาติเนี่ยนะ จะทำให้เราเป็นอาชญากรได้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ากฎหมายข้อนี้มีอยู่จริง และมีคนโดนจับจริงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นขนนกอินทรีนกเงือก หรือแม้แต่นกเค้าแมว
วันนี้เราจะมากางกฎหมายดูกันชัดๆ เลยครับว่าทำไมเศษขนนกถึงมีค่าเท่ากับซากสัตว์ป่าในทางกฎหมาย และเหตุผลเบื้องหลังที่ฟังดูเหมือนจะไร้เหตุผล แต่จริง ๆ แล้วมันคือเกราะป้องกันสุดท้ายของสัตว์ป่าครับ ลองจินตนาการสถานการณ์นะครับ เราไปเที่ยวเขาใหญ่หรือแก่งกระจาน เดินเดินอยู่ใต้ต้นไทรเจอขนนกเงือกขนาดยาวเกือบศอก สีขาวดำเหลือง สวยมาก นอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้น
เป็นใครก็อยากเก็บค่ะ มันสวย มันดู rare item เหมือนได้ของที่ระลึกจากป่า แถมเราไม่ได้ไปยิงนกสักหน่อย นกมันผลัดขนเอง หรือมันทำร่วงไว้ เราแค่เก็บขยะที่สวยงามมาดูแลต่อ ไม่น่าผิดตรงไหน
นั่นแหละครับ คือกับดักความคิดของคนทั่วไป แต่ในทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบเจ็ด ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่า ห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง ซึ่งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง หรือซากสัตว์ป่าดังกล่าว
Keyword คือคำว่าซากสัตว์ป่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคำถามคือขนนกถือเป็นซากไหมคำนิยามของกฎหมายคำว่าซากสัตว์ป่าเนี่ย มันครอบคลุมหมดเลยครับ ตั้งแต่ร่างกาย กะโหลก กระดูก เขา หนัง เล็บ ฟัน ไข่ และขนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปคือ ขนเท่ากับซาก ดังนั้นการมีขนนกเงือกไว้ในครอบครอง ก็เท่ากับมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง ผิดกฎหมายเต็ม
โทษหนักแค่ไหนรู้ไหมครับ
ๆ ถ้าจำไม่ผิด จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับใช่ไหมคะ
แม่นยำมาก คิดดูสิครับ ขนนกอันเดียว แลกกับเงิน ห้าแสน บาท หรืออิสรภาพ ห้า ปี มันคุ้มไหม
ไม่คุ้มแน่นอนค่ะ แต่ประเด็นที่คนเถียงกันเยอะมากคือทำไมต้องห้ามขนาดนั้น คือถ้าเราไปยิงนกมาแล้วเอาขน อันนั้นเข้าใจได้ว่าผิด แต่ถ้านกมันสลัดขนทิ้งเอง มันก็คือขยะธรรมชาติไม่ใช่เหรอคะทำไมกฎหมายต้องตึงเปรี๊ยะขนาดนี้
นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องวันนี้เลยครับ เหตุผลที่กฎหมายต้องเหมารวมว่าขนนกทุกเส้นผิดกฎหมาย ไม่ว่าที่มาจะเป็นยังไง ก็เพื่อปิดช่องโหว่ของการล่าสัตว์ครับ
ปิดช่องโหว่ยังไงคะ
ลองสมมตินะครับ ถ้ากฎหมายบอกว่า อนุญาตให้เก็บขนนกที่ร่วงตามธรรมชาติได้ แต่ห้ามล่า คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดมืด
อ๋อ พวกพรานหรือพวกค้าสัตว์ก็จะไปล่านกมา ถอนขน แล้วก็อ้างกับตำรวจว่า อ๋อ นี่ผมเดินเก็บตามพื้นมาครับคุณตำรวจ ผมขยันเดินครับ ได้มาเป็นกระสอบเลย
ปิงปอง ถูกต้องครับ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้เลย ว่าขนเส้นนี้ร่วงเองหรือโดนถอนออกจากตัวนกที่เพิ่งตาย การจะมานั่งตรวจ ดี เอ็น เอ หรือตรวจรอยฉีกขาดของโคนขนทุกเส้น มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ
จริงด้วยค่ะ ถ้าอนุญาตให้ครอบครองได้ มันก็จะกลายเป็นข้ออ้างยอดฮิตของอาชญากรทันที
เหมือนกับกรณีงาช้างนั่นแหละครับ ถ้างาช้างแตกหักเองตามธรรมชาติขายได้ ช้างก็จะโดนล่า แล้วคนขายก็จะบอกว่า ช้างมันเดินชนต้นไม้งาหัก ผมเลยเก็บมา
ดังนั้นวิธีเดียวที่จะหยุดการล่าเพื่อเอาชิ้นส่วน คือต้องทำให้การครอบครองชิ้นส่วนนั้นผิดกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะได้มันมายังไง
ใช่ครับ ตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าไม่มีใครมีสิทธิ์ครอบครอง ก็จะไม่มีใครกล้าซื้อขาย ตลาดก็จะวายไปเอง นี่คือตรรกะของการอนุรักษ์ครับ
แล้วนกอะไรบ้างคะที่เข้าข่ายนี้ นกกระจอก นกพิราบ เก็บได้ไหม
นกกระจอกบ้าน นกพิราบ นกเอี้ยงสาลิกา บางชนิด พวกนี้ไม่ใช่สัตว์คุ้มครองครับ เก็บได้ แต่ระวังเชื้อโรคนะครับ แต่ถ้าเป็นนกป่าส่วนใหญ่ในไทย เป็นสัตว์คุ้มครองเกือบหมดครับ
ยกตัวอย่างตัว top top หน่อยค่ะ
หนึ่ง ครับ นกเงือกทุกชนิด อันนี้ห้ามเด็ดขาด คนชอบเก็บเพราะมันสวยและดูขลัง สอง นกอินทรีและเหยี่ยวทุกชนิด ขนปีกมันเท่มากครับ เอามาประดับหมวกประดับบ้านไม่ได้นะครับ สาม. นกเค้าแมวหรือนกฮูก ช่วงหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ดังๆ คนอยากได้ขนมาเขียนจดหมายกันเยอะ อันนี้ก็คุ้มครองครับ สี่. นกกระเต็น สีสวยๆ ฟ้าๆเขียวๆ นี่ก็ห้าม ห้า. นกยูงไทยอันนี้สำคัญ นกยูงทางวัดบางที่อาจจะเป็นนกยูงอินเดีย แต่ถ้านกยูงไทยในป่า ห้ามเก็บขนหางเด็ดขาดครับ
โห เยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าเจอนกในป่า สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นสัตว์คุ้มครอง อย่าไปยุ่งดีที่สุดค่ะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่องกฎหมายแล้ว ยังมีเรื่องของระบบนิเวศด้วยนะครับ
ยังไงคะ ขนนกช่วยระบบนิเวศเหรอ
ช่วยครับ ในธรรมชาติไม่มีอะไรไร้ค่า ขนนกที่ร่วงลงพื้น มันคือโปรตีนเคราตินชั้นดีครับ
อ๋อ
พอมันย่อยสลาย มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยคืนสู่ดิน หรือบางที สัตว์อื่นๆ เช่นหนูหรือแมลง ก็จะมาคาบขนนกพวกนี้ไปทำนังครับ
จริงด้วยค่ะ นกเล็กๆ ชอบเก็บขนนกใหญ่ๆ ไปรองนางให้ลูกมันอุ่นค่ะ
ใช่ครับ ถ้ามนุษย์แห่กันไปเก็บขนนกออกจากป่าจนหมด สัตว์พวกนี้ก็ขาดวัสดุทำนัง ขาดปุ๋ยธรรมชาติ เป็นการรบกวนวงจรนิเวศโดยไม่รู้ตัว
ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามือซนของเรานี่สร้างปัญหาได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
มีอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือเรื่องของไสยศาสตร์และเครื่องราง
โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่ คนไทยชอบมาก ขนนกพญาไฟ ขนพญาอินทรีเอามาทำตะกรุด
อันนี้ตัวดีเลยครับ ร้านวัตถุมงคลที่ขายตะกรุดขนนก หรือน้ำมันที่แช่ซากนกเนี่ย ผิดกฎหมายเต็มๆนะครับ ทั้งคนขายและคนบูชา
ถึงจะบอกว่าเป็นของเก่า เก็บมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
ถ้าเป็นของเก่าที่ครอบครองมาก่อนกฎหมายบังคับใช้ ก็ต้องมีการแจ้งครอบครองต่อกรมอุทยานครับ ถ้าไม่มีใบอนุญาต แล้วตำรวจไปเจอ ก็โดนข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าเถื่อนอยู่ดีครับ
แล้วพวกสินค้าแฟชั่นล่ะคะ ต่างหูขนนก ตะข่ายดักใจ Dreamcatcher ที่ขายตามถนนคนเดิน อันนั้นขนอะไร
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของราคาไม่แพง จะเป็นขนไก่หรือขนเป็ดย้อมสีครับ อันนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ค่อยยังชั่ว
แต่ต้องดูดีๆนะครับ บางร้านแอบเอาขนสัตว์ป่าจริงมาผสม หรือบางทีเป็นขนนกต่างประเทศที่ติดอนุสัญญาไซตีส อันนั้นก็อาจจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศได้อีกต่อๆนะครับ
สรุปคือใช้ขนไก่ย้อมสีปลอดภัยสุด สวยเหมือนกันไม่เบียดเบียนใคร
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ตั้งใจเก็บล่ะครับ แบบว่าขับรถชนนกตาย หรือนกบินมาชนกระจกบ้านตาย เราจะมีความผิดไหม ถ้าเราเก็บศพมันไว้
เออ นั่นสิคะ ไม่ได้ล่า มันมาตายเอง
ถ้าเก็บไว้ในครอบครอง ผิดครับ
อ้าว แล้วต้องทำไงคะ
สิ่งที่ควรทำคือ แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ หรือถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ปล่อยให้มันเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ หรือฝังดินไปเลย อย่าไปสตัฟฟ์อย่าไปเก็บขน อย่าไปตัดหัวเก็บไว้ครับ
คือคืนสู่ธรรมชาติไปซะ อย่าเอามาเป็นสมบัติส่วนตัว
ถูกต้องครับ มีเคสจริงนะครับ ที่ต่างชาติเก็บขนนกจากอุทยานใส่กระเป๋าจะกลับประเทศ โดนด่านตรวจที่สนามบินจับได้ เรื่องใหญ่โตเลยนะครับ เสียค่าปรับ อดกลับบ้าน ติดคุก
ไม่คุ้มเลยจริง ๆ ค่ะ กับแค่ความสวยงามเล็ก ๆ น้อย
ผมอยากชวนมองมุมนี้ครับ ความสวยงามของขนนก มันจะสวยที่สุดก็ตอนที่มันอยู่บนตัวนกที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า
ๆ เห็นด้วยค่ะ หรืออย่างน้อยถ้ามันร่วงลงมาแล้ว ให้มันวางอยู่ตรงนั้น เป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดธรรมชาติ มันดูมีเรื่องราวกว่าการเอามาวางบนหิ้งพระที่บ้านเราเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ การที่เราไปเที่ยวอุทยาน เราคือแขกผู้มาเยือน กฎเหล็กของการเป็นแขกที่ดีคือ take nothing but pictures leave nothing but footprints.
เก็บไปแต่ภาพถ่าย ทิ้งไว้เพียงรอยเท้า และขอเพิ่มนิดนึง คือฆ่าเวลา เท่านั้นอย่าฆ่าสัตว์
คมกริบมากครับ ใช่ครับ ถ้าคุณเจอขนนกสวยๆ สิ่งที่คุณทำได้และไม่ผิดกฎหมายคือ หยิบขึ้นมาถ่ายรูปครับ
ถ่ายเสร็จแล้วก็วางลงที่เดิม
ใช่ครับ ถ่ายรูปคู่กับมัน โพสต์ลงโซเชียล อวดเพื่อนว่า ดูสิ เจอขนอินทรีด้วย เท่มาก แล้วก็วางคืนที่เดิม ให้มันย่อยสลายไป
แบบนี้ได้ทั้งคอนเทนต์ ได้ทั้งความสบายใจ และได้รักษากฎหมายด้วย
ถูกต้องครับ เป็นวิธีที่เท่ที่สุดของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่
แล้วถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเราเจอคนกำลังเก็บ หรือเห็นร้านค้าวางขายของพวกนี้โจ่งๆ เราทำอะไรได้บ้างคะ
แจ้งสายด่วนกรมอุทยาน หนึ่งสามหกสอง ได้เลยครับ หรือแจ้งตำรวจบกปทส กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อรักษาทรัพยากรของชาติเนาะ
ใช่ครับ เพราะสัตว์ป่าเป็นสมบัติของทุกคนในชาติ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งจะเอาไปสะสมส่วนตัว
วันนี้ได้ความรู้กระจ่างเลยค่ะ จากเรื่องเล็กๆ อย่างขนนก กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโครงสร้างกฎหมายและการอนุรักษ์
หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่ ครั้งหน้าไปเดินป่า จะมองขนนกบนพื้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปนะครับ
มองด้วยความชื่นชมแต่ไม่ครอบครอง
ใครเคยมีประสบการณ์เกือบเผลอเก็บ หรือเคยเห็นขนนกสวยๆที่ไหน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้ครับ
หรือใครมีความรู้เรื่องนกชนิดไหนที่ขนนกสวยแปลกตา ก็มาแชร์กันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องอะไรนะทำไมนะของเราไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และข้อกฎหมายที่รู้ไว้ใช่ว่าแบบนี้อีกค่ะ
วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ